รอด
คือคือต้องกล้าฉีกนะพี่ปูไม่ต้องแบบไปตามคนอื่นเลยแบบ
ต้องกล้าต้องกล้า
ใช้ความคิดของเราใช้สไตล์ที่เป็นตัวของตัวเราเอง
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ถ้าอยากเป็นตัวของตัวเองและไม่มั่นใจแล้วก็ลาฟอง
นะฮะ ครับ อ่า
นะคะลาฟองนี่นะคะเป็นผลิตภัณฑ์ที่มาจากฝรั่งเศสนะคะ
อันนี้ ถูกต้องนะครับ
มี 3 ชิ้นด้วยกันปกติแล้วขาย
อ้าวโชว์หน่อย อ่า
4,500 บาท
แต่ในช่วงโปรโมชั่น
ไม่ขาย
เหลือเพียงแค่ 2,500 บาทนะครับ
ค่ะ
มีตัวนี้เลย อันนี้เป็น day cream นะฮะ
อะไร day cream
อันนี้เป็น night cream นะครับ
night cream
แล้วก็ตัวนี้เป็นโฟมล้างหน้าไม่มีฟองนะครับอันนี้ให้คุณเห็นเลย
พี่จะลองหน่อยไหมคะ
อ่า
ลองไหมอ๋อไม่ใช่
เอ้ยไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่ซอสนะฮะ
อ๋อเหรอ
ย้ำนะว่าโปรโมชั่นพิเศษปกติ 4,500 บาทนะฮะแต่ตอนนี้นะฮะ เหลือเพียงแค่ 2,500 นะฮะ โทรเข้ามาใน 50 สายแรกนะครับ รีบกดเข้ามาเลย
ค่ะ
เรายังไม่ได้บอกเบอร์โทรศัพท์เลยพี่ปู
ใช่ เพราะว่าเราอยากจะบอกว่านี่คือรายการสดๆ
อ่า
ทุกวันเสาร์เวลาบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
ครับ
แต่ว่าช่วงนี้นะคะยังไม่ต้องงงว่าเฮ้ยปกติเราจะมีสัมภาษณ์ตอนช่วงท้าย
เออสัมภาษณ์ ช่วงท้าย
ช่วงนี้พอดีเป็นประเด็นพิเศษเนื่องจากว่าเอ่อสัปดาห์ที่แล้วเราได้พูดคุยกันเรื่องว่า
ๆอืม ครับ
เอ่อรถเมล์
เด็ก อ่านักศึกษาตีกันแล้วก็ขึ้นไปบนรถเมล์
ใช่ ค่ะ แล้วคนขับรถเมล์ก็ได้มาบอกว่าเนี่ยได้คำพูดคำนี้ว่าไหวไหม
อ่า เออได้สติ
ทำให้เขารู้สึกได้สติขึ้นมานะคะ
ครับ
เราก็เลยบอกเอ๊ะทำไมเราไม่เชิญนะคะ
อืม
ผู้ที่แบบว่าเขียนเพลงนี้แล้วก็ร้องเพลงนี้มาก็เขาก็ได้มานั่งอยู่ตรงนี้นะคะ
ร้องเพลงนี้ ครับ อ่า
กับรายการเปิดใจไขปัญหาคิดไม่ออกบอกปูหมีนะคะ
บอกปูหมี
โทรติดต่อเราได้ที่ 02
หนึ่งแปดสี่สองแปดหนึ่งแปดนะครับหนึ่งแปดสี่สองแปดหนึ่งแปด
02 และ SMS มาได้ที่
สี่สองสองหนึ่งแปดหกเก้านะครับ
422
หนึ่งแปดหกเก้า
ตอนนี้ก็มีบางคนนะคะ SMS มาแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะ
อืม
ในช่วงถัดไปจะเป็นการตอบ SMS โดยตรงนะคะ
อ่า
ถ้าคุณอยากจะถามเรื่องดวง คุณก็ใส่มาเลยนะคะ ว่าวันเดือนปีเกิดวันนะคะ วันอะไรจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์เวลาเกิดได้ด้วยยิ่งดีใหญ่เพราะว่าจะได้เร็วๆใช่ค่ะนะคะ
จันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์ พุธ พุธนี่เช้าหรือว่าพุธกลางคืนอ่าระบุเดือนระบุพศมา
หรือ อายไม่อยากโทรมาเองพิมพ์ไม่เป็น แต่เขียนจดหมายเป็นก็ส่งมาได้ที่ตู้ปน
96ปนจจระเข้บัวบึงกลุ่มกทม 10230 นะจ๊ะ
ค่ะนะคะก็ส่งกันมาได้นะคะแต่ตอนนี้ลาฟองเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราอยากจะแนะนำคุณนะคะ
อ่า ครับ อ่าทำให้ผิวคุณนี่ดูกระจ่างใสนะฮะ แล้วก็ใครที่ต้องออกแดดอยู่เป็นประจำนะฮะ ตัวนี้นี่เขาเรียกว่าเป็นพันธมิตรกับแสงแดดด้วยพี่ปูเวลาโดนแสงแดดปุ๊บเนี่ยเขาจะดึงแสงสีแดงเนี่ยมาบำรุงใบหน้าของเรา
อืม
ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องของแสงแดดนะฮะ ส่วนตอนกลางคืนก็ใช้ตัว night cream
อืม
ก็เป็นตัวคลี่ผิวที่มันเป็นร่องรอยลึกนี่ทำให้ผิวหน้าของเราเนี่ยเรียบเนียนนะฮะเขาเรียกว่าสวยครบชุดได้เพียงแค่หนึ่งเซตเท่านั้นเอง
ใช่ ถ้าหน้ามันก็ใช้โฟมล้างหน้า
นะฮะ อืม
ถ้าเราไม่อยากใช้ day cream night cream เอาไปขายเพื่อน
อ่าขายเพื่อนนะฮะเพราะว่าราคาปกติมัน 4,500 บาทนะฮะ
เราไม่ขาย
เราขายพิเศษเลย 50 สายแรกเพียงแค่ 2,500 บาทเท่านั้นครับ
กลับมาถึงพี่วัดบ้าง
ครับ
นะคะ พี่วัด
ยูเทิร์นกลับมาอีกที
ได้ได้เอ่อทำอัลบั้มให้ชาวบ้านเขาเนี่ย
เออประวัติพี่ผมอยากรู้พี่ทำให้อะไรให้ใครบ้างพี่
เออมาเยอะหรือยัง มาเยอะหรือยังแล้วใครบ้าง
เออ อ่าชื่อศิลปินสักหน่อยชื่อเพลง
ถ้าถ้าดั้งเดิมตอนที่อยู่ธนาคาร แล้วก็ตอนนั้นผมตั้งค่ายเทป
คุยไปก่อนเดี๋ยวจะไปหยิบแผ่นนั้นอยู่ในกระเป๋าใช่ไหม
ครับ
ครับ
อ่าครับ
ผมตั้งตั้งค่ายเทปแล้วก็ทำศิลปินแนวแนวสตริง
ครับ อ่ามีใครบ้างพี่
ชื่อชื่อแฟนแฟนตาเซีย ส่วนมากผมจะเป็นที่ว่าคือผลิตมาคือเต็มที่ฟังแล้วคุณภาพ
อืม ครับ
แต่จะปัญหาเดียวคือผลิตเสร็จแล้ว
อืม
ไม่รู้จะไปไหนต่อ
ไม่รู้จะไปขายที่ไหน
คือไปขาย
ไม่รู้จะโปรโมทยังไง
คือไปขายเขาไม่เอา
เออเขาไม่รู้จัก ใช่ไหมพี่ เพราะมันต้องมียิงออกโฆษณาว่าไอ้คนนี้เป็นใครอะไรยังไงใช่ไหมพี่ที่เราเหมือนเราเห็นในทีวี
ครับ แต่แต่แต่ที่ว่าขายนี่คือขายจะไปขาย master
ครับอ๋อ
ขาย master
คือไปขายค่ายอีกทีนึง
มาแล้ว
ครับไปขายค่าย
อ๋อ
ไหน
อ่าไปลื้อเขาซะเอา
นี่
อ่าฮะ
นี่
อ่า
มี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 มาสองสองแผ่น
หรือกระเป๋า อะไรของพี่วะเนี่ย
อ่าลื้อ นี่พี่ไม่ใช่ของพี่พี่ลื้อซะเป็นของตัวเองเลย
ซีดี เป็นเป็นซีดีเปล่า แล้วมันเป็นเนื้อเนื้อเนื้อเพลง
เออ
มีเนื้อเพลง
เนื้อเพลงเราก็ก็ซุกซุกไว้
อ่า
เขินนะ
ไปลื้อของเขาซะอย่างกับเป็นกระเป๋าตัวเอง
อ้าวก็ดูไงนี่อันนี้อันนี้
อันนี้
เออ
อันนี้อ่ะเดี๋ยวโชว์นี้ก่อนว่า
อ่าโชว์ผลงาน
อ่าฮะ
ทำ
ผลงาน
อ่าเมื่อกี้พูดพูดถึงไอ้ที่
ขาย master
เอ่อที่ทำเพลงทำทำเพลงสตริง
ครับ
แล้วก็ผมเป็นคนบางทีก็บางทีญาติญาติก็พูดเหมือนกันว่า เวลาทำอะไรก็เรื่องหลักฐานเรื่องเอกสารอะไรผมก็ผมก็จะเอออะไรอะไรก็ได้ง่าย
อ๋อ ให้รอบคอบ
เออ
อืม
ๆเอ่อไอ้ที่ทำเพลงสตริงนั่นในตัวตัว master หรืออะไรนะเขาเรียก อืม
ทำไมอ่ะ
อ่า หลักฐานเหรอ
มันไม่อยู่แล้ว
ไม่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 อยู่แล้วไปไปอยู่อยู่ที่เพื่อนพอถามอีกทีมันหายไปแล้ว
อ๋อ
แต่ทีนี้ที่มีสองที่ติดมาก็คือนี่งานที่ทำเพลงเพลงลูกทุ่ง
อ้าว ครับ
ไอ้ทำเพลงนี้ก็ทำแบบอลังการเลย
โอ้นี่เหมือนเหมือนแบบของแบบอันนี้เลยนะ
ใช่
เออทำดีเลยนะ เหมือนแบบทั่วไป
ทำอย่างดี
เนี่ยเหรอที่พี่ลงทุนเอง
เลยเออจริงๆเออ
ลงทุนเอง
แล้วฮะ
นี่โอเคเลยนะ
ลงทุนเองนะเต็มที่ไง
เต็มที่เพลงคือเพลงเขียนเอง
เออ
คือผู้ชายคนนี้เขาเต็มที่
แล้วก็ เต็มที่กับชีวิตนะฮะ
เออจัดเต็มตลอดนะ
เต็มที่
อุ้ย
ไม่ใช่แค่สาวๆนะยะเด็กๆก็มี
เออ นี่นี่เป็นมาตรฐานเลยนะเออ
ครับใช่
นี่ให้ดูเลยนะ โอ้โหอ่ะจัดไปอันหนึ่งจัดเต็ม จัดเต็ม จัดเต็ม
จัดเต็ม
เออ จัดเต็ม
อ่า
แต่แต่เพลงชุดเด็กนี่คือมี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 ดีเจที่ที่รู้จักกันเขาก็จะปั้นเด็กวงนี้ แล้วทีนี้เขายังขาดปัจจัยอยู่
อืม
ซึ่งตอนนั้นผมมีเงิน
อ่า
ครับ
มีเงินแล้วก็คือโอเค ก็เหมือนว่าคือเขาช่วยเรา เราก็อยากจะช่วยเขาก็ออกออกเงินให้ให้เขาก้อนหนึ่ง
อืม ครับ
ก็ทำเป็นงานชุดนี้ แต่ถ้า
แต่แต่แต่การเป็นศิลปินนี่ไม่ใช่ง่าย ๆ นะ
โหยากนะ
ครับทราบครับ
อืม
แล้วก็การที่จะมานั่งทำเทปนี้ก็ไม่ง่าย ๆ ถึงได้ต้องกลับไปทำสวนเนี่ย
อ่าคือมันจะต้องมีเงิน
ไหวไหมไหวไหม
มันต้องมีเงินสำรองพี่ปู
เอ
เออเพราะมันต้องใช้
ครับใช่
นะ
เงินเยอะมาก
แล้วเด็กๆนี่ดังกันไปบ้างยังเนี่ย หรือโตกันไปแล้วเนี่ยพี่
ก็
ก็ก็เงียบฮะ
นกนกแรงไงพี่
ก็เด็กนี่ก็รู้สึกก็ก็
โอ้
จะหลายปีแล้วฮะ ตั้งแต่ปีพศอะไรเอ่ย
เอ้า
สี่หกก็พี่ลิขสิทธิ์
อ่าใช่สี่หกนานแล้ว
โอ้นี่ห้า
โอ้ย
คือมันนานแล้ว
สี่นะ
ป่านนี้เด็กนี่มันโตสิบเท่าไหร่
โตเป็นหนุ่มแล้วนะ เออ
บางคนอาจจะมีเหย้ามีเยือนไปแล้ว
ครับโอ้โตเป็นหนุ่มแล้ว
เดี๋ยวก่อน
ครับ
สี่หกห้าสี่
ตอน สี่หกมานี่เท่าไหร่สี่หกเท่ากับหกอ๋อแปดขวบ
อืม
ไอ้แปดไม่แผ่นเนี้ยแปดปีแล้วแปดปีเด็กพวกนี้ก็ประมาณสิบหกสิบเจ็ดแล้ว
เด็ก โตเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้ว
อืม
ครับ
อืม
แต่ชุดนี้จะทำทำทำก่อน
สรุปแล้วชุดไหนก็ไม่สู้ไหวไหมหรอกนะคะ
อ่า
ใช่
ก็ออกออกซิงเกิลนี้ไปก่อนเนาะแล้วนี่อะไรช
ชุด คือ
เฮ้ย อย่าไปไปล่วงกันทำไม
ไม่ก็ดูนี่เขาแบบว่า
อ่าได้ได้ได้อ่าอ่าโอเคไอ้นี่ก็คือที่ที่ผมทำแล้วผมก็นัดแนะกับหลานว่าผมคือผมจะตัดคลิปช่วงไหนยังไง
เออ อ๋อ
คือผม
นี่
บันทึกผมว่า
ใบอะไรต่ออะไรไม่รู้
เป็นเป็นเนื้อเพลง
เอา
ไปยืนเรื่องของเขาทำไม
เออ เอามาเขียน
เป็นเนื้อเพลง
ไม่ให้ดู
เขาจดจดไอเดียไว้
ใช่ถูก
ให้ดูว่าคนเราจะประสบความสำเร็จได้เนี่ย
เออ เออ คือเขาเขาปิ๊งตอนไหนเขาต้องคิดยังไงเขียนกันเดี๋ยวเขาลืม
ไม่ใช่ เออถูกปะล่ะ
เออจริงๆเอาดูบ้างดูบ้าง
อ่ะอ่ะเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม
ครับ บางทีเขาแจกเอกสารอะไรผมก็เป็นคนขี้เสียดาย
เออ
ไอ้ข้างหลังถ้าว่างๆผมก็จดจดเป็นงานหมด
นี่เก็บหมดนะ อะไรเนี่ยอะไรเก็บหมดนะ
นี่เพลงเพลงนี่เพลงนี่เพลงไหวไหวไหวไหม
เออ
ถามข้าถามเองสักนิด ไอ้ทิศไหวไหม
อ่า อ่านี่คือเนื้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 อเพลงเต็ม
แล้วเพลงมันยาวขนาดนี้เลยเหรอพี่ไอ้ที่เราฟัง
ที่
โอ้
กันอยู่อะ
ที่เนื้อเพลงยาวเพราะว่าเพลงผมจะไม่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 ได้ร้องซ้ำ
อืม ไม่ไม่ไม่สุไม่ทำใช่ไม่ทวนอะไรเงี้ย
ไม่ซ้ำ
อ่ะแล้วแล้วเวลาพี่ไปออกงานพี่จะจำได้ป่ะ
เออ
จำได้
จำได้เหรอ
จำได้ครับ ทุกเพลงที่เขียนจำได้ เพราะว่ามันหนึ่งกรกรพาไป
ครับ
แล้วสองแต่ละเพลงพอเราแต่งเสร็จปั๊บเราก็ชื่นชมกับมัน แล้วก็ร้องอยู่นั้นแหละ
มันก็คือมันก็อยู่ในหัวเราอะใช่ไหมพี่อ่า
อ่าใช่ครับ
อ๋อทุกอย่างนี่อะไรขายอะไรด้วยเหรอ
ขอกวางคุด
ขายขายด้วย
คือ <laughs> ไม่ไม่ใช่
เออ
ทำไมพี่
พี่จะไปลื้อเขาทำไมแล้ว
คือ
คืออะไรคืออะไร
อะไรมาดูตรงนี้
เขา
ทุเรศคืออะไรคืออะไรเร็ว
อะไรอ่ะ
คืออะไรเร็ว
นี่คืออะไรอะ
เขากวางคุดไง
เอ่อ
คืออะไรอะพี่
เขากวางคุดคือเป็นเครื่องรางของขลังสมัยที่คุณพ่อผมเขายังยังยังมีชีวิตอยู่แล้วบางทีผมก็บอกบอกขายพักพวกไป
อ๋อ อ่า
บอกขาย
นอกจากจะอะไรนะ
อ่า
แต่งเพลง
แต่งเพลงร้องเพลงทำสวนอ่า
ร้องเพลงทำสวนขายเขา
ไม่ใช่
เขาขายไปแล้วมั้งพี่
เขากวางคุด เอาไว้ทำไมนะพี่เขากวางคุดเนี่ย
เออ
เป็นเครื่องรางของขลังพวกแคล้วคลาดนะฮะ
อ๋อ กันภัยอ่ะพี่ ป้องกันภัย
แคล้วคลาด เป็นเป็นเป็นความเชื่อ
เออ อันนี้ส่วนบุคคลพี่ส่วนบุคคล
จริงนะ อ่ะเผื่อใครเขาต้องการนะ
เออ
อ๋อไม่ไม่
ก็
หมด
คือ
เข้าไป
หมดยังพี่หมดยัง
ไม่เข้าไปในพิมพ์คำว่า
คือ
ลมโชยไหวไหมแล้วก็เอาเบอร์น่ะโทรไปเขากวางคุดเนี่ย
เออไหวไหม เดี๋ยวเขาก็โทรมาซื้อกันพี่อ่ะพี่
เอาไม่แน่
เขาเขากวางคุดนี่จะมีชิ้นเดียว
อ้าว แล้ว
อ๋อ
จะมีชิ้นเดียว
ยังไง
ปล่อยไปยังพี่
ยังฮะ
อ๋อยังอยู่ยังอยู่
แต่ถ้าขายมูลมูลค่าก็คงคงสูง ก็หลักสิบล้านอัพ
โอ้
เอาเอาผ้าไปมัดมันไว้ ให้มันคุดคุดแล้วก็
เออ
ฮะสิบล้านเอา
เอาเพิ่งเพิ่งรู้สึกตัวเนี่ย
ครับ ผมก็ผมผมก็ก็รู้สึกแสบหู
โอ๊ย เฮ้ยพี่เขาคิดอะไรนี่เป็นเนื้อเพลงมากเลยนะ
ไม่
รู้สึกไหมรู้สึกไหมเวลาเขาพูด
เออไม่คำพูดของเขาใช่ไหม
เออเขาพูด
เออมันจะดู
ครับ
ผมผม
คล้องจองนะ
ผมผมผมก็รู้สึกแซว
ก็ประมาณนั้นเพื่อนเพื่อนผมก็เคยทักหลายคนนะมึงพูดธรรมดาไม่ไม่ได้เหรอ
อ่า
พูดแบบชาวบ้านชาวบ้านไม่ต้องเป็นสุนทรวจีอะไรมาก
นี่
เออ
เขียนได้นี่
เออ
คุณผู้ชม
ไปเรื่อยเขา
ข้างข้างหลังเขียนได้ เขียนทุกอย่าง
เออ
ใช่
เขาต้องจดทุกอย่างพี่ เดี๋ยวลืม เออ
เจ๋งว่ะไม่นี่คือไม่ใช่ว่าเอาเขามาขายแต่ให้เป็นเยี่ยงอย่างที่ดี
อ่า ให้เป็นตัวอย่าง
ตัวอย่างที่ดี
เออ จริง
คือเป็นการเป็นการใช้ทรัพยากรแบบ
ๆ ให้คุ้มค่า
คุ้มค่าใช่ครับ
ถุงพลาสติกเนี่ยก็เก็บ
เออ เฮ้ย มันจะมีอะไรอีกไหมเนี่ย
ถุงถุงใช้แล้วเนี่ย
เฮ้ยพี่
อ่าใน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 ลืมมาแล้วคุณคุณ
ก็ ก็เก็บไว้
คุณปูทราบไหมครับถุงพลาสติกพกไว้ในกระเป๋าเพื่ออะไร
ไม่รู้
อ่ากันฝน
ถูกครับ
อ่า กันฝนใส่หัว
ครับ
จริงไหมอะ
จริง
เออไอยพี่ดูได้มีข้าวกล่องอ่ะหิวข้าวพี่
ไม่มี
มีข้าวกล่องนะ
ไม่ใช่
เออ
นี่เราไม่ได้
หมดแล้ว
ปูไม่ได้เอาพี่เข้ามาขายหน้านะแต่มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ย
อ่า
ครับจะ
ควร
เยี่ยงอย่างจริง ๆ นะเล็ก
จริง
ๆ น้อย ๆ ที่คนมองข้ามไป
ๆ เออ
นี่ไง คนแบบนี้ไง ที่เขียนเพลงไหวไหมไอ้ทิศ
เออเขาเขามีมุมที่คนอื่นไม่มีไงเออจริงๆใครจะมาพกถุงก๊อบแก๊ป
ถ้า เออถ้าเป็นมุมธรรมดาทั่ว ๆ ไปเนี่ย ใคร
เออ
ใคร ใคร ไม่ใช่เอาเขามี
เอา
มุมอะไรที่นั่นจริงๆนะเนี่ยอย่างเงี้ย
เอาจริงๆไง เออ
อะไรเนี่ย
เนี่ยขับการ์ดเขายังเขายังพกมาเลยเนี่ย
นี่ไง
เดี๋ยวค่อยไปช็อปบิ๊กซีต่อเนี่ย
ไม่กระดาษอะไรที่ใช้ได้เก็บหมดเอาไว้
เออเขาเขียน
ครับ
เขียน
เขาเขียนเป็น short note ไง
เขียน
อันนี้เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ
เออ
เพราะว่าแทนที่เราจะเอาของ
ที่ที่เราบางคนคิดว่าเป็นเศษขยะไงแต่คือมันเป็นประโยชน์นะ
ทุกอย่างที่เป็นเสก
เออนี่มันเขียนเป็นเพลงเลยนะ
จริงๆนะเนี่ย
เขียนเพลง
แบบข้อมูล
ไม่
ครับ
เลย
แล้วพี่เขาเป็นคนที่ไอ้นี่มากเลยนะ
เออ
ตรง
อ่า
ไม่มีไม่มีเส้นนะ
เออ จริงจริงจริง
แต่เขาเขียนตรงมากแล้วเขาจดได้หมดเลยว่าเขาเขียนไว้ตั้งแต่พศอะไร
เออ เออ ละเอียดละเอียดนะโอ้โห
อ้าว
พี่ปู
นี่เป็นตัวอย่างที่ดีนะคะ
อย่าลืมทำตามนะฮะ อันนี้เป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะแล้ว
ใช่นะคะ
เวลาช่วงแรกหมดแล้วพี่ปู
เอาเฮ้ยยังไม่ยังเผาพี่ก็ไม่เสร็จเลย
เออ
นั่น
พอแล้วโอ้ย
นั่นนะสิผมรู้สึกร้อนรุ่ม
แนะนำเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่ฝากอะไรดีกว่านะฮะในวันนี้ที่เป็นศิลปินแล้วพี่อ่าฝากอะไรให้กับแฟนๆเลยครับ
ฝากเลยพี่ อืม ฝากทั้งเรื่องที่พี่ผ่านพ้นมาแล้วมันมันแย่อย่าทำ
เออเรื่องงาน เออ
กับสิ่งที่เราต้อง
เตือนสติอะไร
ใช่เราต้องมุ่งมั่น และในที่สุดเราก็จะประสบความสำเร็จอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ เอาเลยครับพี่
ฝากก็คือว่าถ้าถ้าชอบอะไรเราก็ก็ทำที่เราชอบแล้วกันแต่ก็อย่างหนึ่งก็คืออยากจะไม่ไม่อยากให้แบบที่ผมในอดีตที่ผ่านมาคือบางทีทุ่มเทเหมือนว่าทิ้งทวน
อืม
อืม
มันก็จะจะ
จัดเต็มตลอด
ถ้าทุ่มเทมากเกิน
เจ็บตัวแบบนี้
เออ
มากเกิน
ไปหรือว่าเกินกำลังเกินไปมันก็จะทำให้เจ็บตัวได้
ครับ
เจ็บตัวนะ
ครับ
บางคนลุกได้แต่บางคนมันลุกไม่ไหว
อืม
ครับจังหวะ
นะคะ โดยเฉพาะอายุ
มันหมดไง มันสุดละ
ด้วยครับ
ที่ไม่มีเวลาแล้ว
อ้าว
ก็มี เอ้านี่จริง ๆ นี่ไม่ได้ว่าพี่เขานะ
เออเออเออ
แต่ว่าบังเอิญพี่เขาอย่างปีที่แล้วอ่ะเขาทุ่มมากเกินไป
สุดตัวเลยไหมพี่
สุด
ก็จริงๆผมหมดหมดตัวมาตั้งนานแล้ว
อืม
ถ้าพูดว่าหมดตัวมาตั้งนานแล้ว ก็คือ Early Retire ออกมาร่วมกันสิบปีแล้ว ที่อยู่ได้ก็พี่สาวเขาก็ช่วย support
อืม
ด้วยแล้วก็
ที่เขาบอกว่าศิลปินไส้แห้งนี่ไง
อืม
อ่าใช่
แล้วแต่แต่ด้วยความมุ่งมั่น
ตอนนี้กำลังจะมาละเออ
และไม่ยอมแพ้
ครับ
ในที่สุดเขาก็จะประสบความสำเร็จ
ครับแล้วก็
อืม อ่ะพี่ฝากต่อพี่
ฝากต่อก็คือว่าแล้วก็ช่องทางหนึ่งก็คือง่าย ๆ ก็คือลูกทุ่งโอท็อปที่คุณวาสุจัดนี่นะฮะ
อืม
ครับ
ก็เป็นที่ผมได้ได้เป็นลมโชยทุกวันนี้ก็เพราะรายการนี้นะครับทำเพลงมาดนตรีง่าย ๆทำมา ถ้าว่าเพลงของคุณแปลกเพลงของคุณดีจริงก็ก็มีมีสิทธิ์เหมือนกัน แบบแบบที่ผมได้ได้โอกาสได้เป็นอยู่ตรงนี้
ครับ
ครับ แล้วก็ สุดท้ายคิดดีทำดีครับ
สิ่งที่ดีก็จะกลับมา
อ่า
ครับ
นะฮะ อย่างที่พี่เขาทำมาตลอดชีวิตเลยนะ
อืม
วันนี้ต้องขอบคุณด้วยนะพี่ลมโชยนะครับ
หรือว่าพี่ชัยวัฒน์นะคะ
อ่าไหวไหมไหวไหมครับผมขอบคุณครับ
ค่ะ ขอบคุณมากค
ขอบคุณครับขอบคุณค่
ขอบคุณครับ
ะ
รับ
โอ้ย SMS กันมาได้นะคะ ช่วงหน้านะคะที่
จ้า
4221869 ตอนนี้มีแค่เอ่อหนึ่งอันแต่ว่าไม่เป็นไร
ครับ อ่าเริ่มมาเริ่มมา
เพราะว่าเดี๋ยวเราจะมีนะคะสำหรับที่ฝากข้อความกันเอาไว้เดี๋ยวเราจะตอบให้แต่
รอบสัปดาห์
แต่เดี๋ยวสักครู่เราพักหลังจากโฆษณาแล้ว
ครับ
4221869 ตอบเดี๋ยวนี้เลยนะคะ
กดเข้ามาเลยครับ
4221869
พักกันสักครู่ครับ
ตอนนี้ลาก่อน เอ้ยไม่ใช่
พักก่อน จะลาไปไหนเราพักกันสักครู่ครับ
ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส 1 เซตประกอบด้วย โฟมล้างหน้า day cream night cream ราคาปกติ 4,500 บาท พิเศษ ลดเหลือ 2,500 บาท สนใจติดต่อ 089 414 6656 089 493 5059 089 414 6656 089 493 5059 เฉพาะ 50 สายแรกต่อวัน ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส
คนเราทุกคนเกิดมาย่อมมีรหัสดวงชะตาติดตัวมาแต่กำเนิด แต่ผมเชื่อว่าไม่มีใครครับที่จะยอมจำนนต่อโชคชะตา ดังนั้นนักปราชญ์จีนโบราณจึงได้คิดค้นศาสตร์ฮวงจุ้ย โดยการนำเอาพลังงานของธาตุทั้ง 5 อันได้แก่ น้ำไม้ไฟดินและทอง โดยการคำนวณในรูปแบบของโป้หยี่ซี่เถียว หรือว่าโหราศาสตร์จีน ผมอาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้มได้ศึกษาศาสตร์ดังกล่าวมากว่า 10 ปี และพบว่ามนุษย์ที่จะประสบความสำเร็จนั้นจะต้องขึ้นกับพลังธาตุที่สมดุล หากพลังงานที่สำคัญมีมากเกินไปหรือน้อยเกินไป ก็จะทำให้ธุรกิจล้มเหลว การงานไม่ก้าวหน้า ความรักไม่มั่นคง เจ็บป่วย อุบัติเหตุ หรือแม้แต่เสียชีวิตก่อนวัยอันควร ผมขอแนะนำเหรียญเสริมดวงปรับสมดุลพลังธาตุทั้ง 5 เฮงเฮงรวยรวยรุ่นหนึ่ง เหรียญปรับสมดุลประกอบไปด้วย 2 ปฏิกิริยา 5 พลังธาตุ 12 รูปแบบ ซึ่งผู้ที่จะนำไปใช้จะต้องได้รับการตรวจดวงชะตาจากผม อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิมทุกเหรียญ
เหรียญเสริมดวง ช่วยบุคคลหลายคนประสบความสำเร็จมาแล้วมากมาย สนใจสั่งจองเหรียญเสริมดวงรุ่นเฮงเฮงรวยรวยหนึ่งในราคา 1,999 บาท พิเศษสั่งซื้อหนึ่งเหรียญแถมฟรีอีกหนึ่งเหรียญสำหรับดวงชะตาบุคคลภายในบ้านของคุณ สนใจติดต่อ 085 480 9755 086 788 9339 085 480 9755 086 788 9339 ติดตามชมรายการดูดวงดูดี กับซินแสระดับปริญญาโท อาจารย์บัณฑิตแซ่ลิ้ม ได้ทุกวันทางช่อง TheNjoytvthai ความสุขทุกการรับชม ลาฟรองผลิตภัณฑ์ความงามจากประเทศฝรั่งเศส
กลับเข้าสู่รายการเปิดใจไขปัญหา
ค่ะ
คิดไม่ออกบอกปูหมี
บอกปูมีทาง Enjoy TV ความสุขทุกการรับชมนะคะตอนนี้คุณกำลังชมรายการเราแบบสดๆนะคะ
กลับมาแล้ว สดสดๆอยู่ทุกบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น
ค่ะ วันนี้วันเสาร์ที่
27 สิงหาคมนะฮะ
27
แล้วก็ย้ำเลยว่าใครที่มีปัญหาเรื่องของผิวหน้านะฮะ ลาฟลองช่วยคุณได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นหน้าแก่ก่อนวันควรนะครับอ่าไม่ว่าจะเป็นรอยลึกตรงร่องแก้ม
ฮะ เออ
หน้าผากรอยตีนกานะครับ จะช่วยฟื้นฟูหน้าแห้งหน้ามันผิวผสมสามารถใช้ได้ทุกสภาพผิวเลย
อ่า ค่ะ
นะครับ
ก็อย่าง day cream ก็จะ
อืม
ช่วยป้องกันแสงแดด
แสงแดด
เอาแสงแดดมาเป็นยาบำรุง
อ่าทำให้หน้าเราดี
ส่วนใช่ ถ้าเป็น night cream ก็จะช่วยทำให้ดึงหน้าเรา
ครับ ดึงหน้าเป็นการยกกระชับเอ่อ
ให้ตึง ตึงเลยเนี่ยใช้อะนะ ตึงหูเหอตึง
แหมอย่าให้ อย่าให้กระแทกหน้าทันที
โอ้
ไม่ใช่อย่างนั้น
โหนี่ตึงเลยอ่ะโอ้โห
หน้าตึงไม่ใช่หูตึง
เอาก็ทามาถึงหู
อย่าโดนหูดิพี่
เออเหรอ
เออก็ทำให้ผิวหน้าของเราดีนะฮะ ช่วงนี้มีโปรโมชั่นพิเศษนะฮะ จากปกติ 4,500 บาท แต่ตอนนี้นะฮะ
เหลือแค่
50 สายแรกเหลือแค่ 2,500 บาทเท่านั้น
ค่ะ
รีบกดเลย
ติดต่อเราได้ 3 ช่องทางด้วยกันนะคะที่ฮัลโหลโทรศัพท์
ครับ
02
021842818
และ SMS
4221869 ครับ
รีบส่ง SMS กันมาเลยนะคะ เพราะตอนนี้กำลังรอตอบ
กดเลย
SMS อยู่นะคะ
อ่ะ 4221869 สดๆ ครับ
ค่ะ หรือจะตู้ปน96ปนจจระเข้บัวบุงบึงกลุ่ม
บุงบุง
บึงบึง
บึงกลุ่มกรุงเทพ
กรุงเทพ
10230 นะจ๊ะ
เขียนจดหมายมาหาเราได้ แต่ตอนนี้
อ่า
ถ้าถ้าเกิดวันไหนเราไม่อยู่สด
น่า
ก็ฝาก SMS มาได้ เดี๋ยวเราตอบให้นะคะ
เราจะตอบในรอบสัปดาห์นะครับ อ่ะ ทีนี้เรามาดูจากทาง SMS ที่สดๆ กันบ้างนะครับ
คุณหญิง
เกิดวันที่ 30 เดือนเมษายน
นี่ชื่อคุณหญิงนี่ดีเนอะใครๆก็ต้องเรียกคุณหญิง
ใช่
คุณหญิง
ดูดูท่านสง่า
หรือคุณหนู
นะฮะ
คุณหนูคุณหญิงคุณหนู
คุณหนูคุณหนูคุณชายเออ
คุณชายเกิดวันที่
นะฮะ
30 เมษายน23 ปีนี้ก็อายุ
วันพุธ
31
อ่า วันพุธ เขาบอกว่าจะเจอเนื้องอกเมื่อไหร่
วันพุธมาอีกแล้วอ๋อสองทุ่ม
อ่า อ่าสองทุ่มสองทุ่ม
เจอเนื้องอกเมื่อไหร่ไหน
เนื้อคู่ เนื้อคู่
โอ
เอ้
ยเจออะไรล่ะตอนเนี้ย
อ การงานเงิน
ถ้า นี่แปลว่ายังไม่เจอถูกป่ะถ้าถามแบบนี้
ยังไม่เจอไม่เจอไม่เจอ
ตอนเนี้ยลังเล
อืม
ไม่แน่ใจกับคนที่เรารู้สึกดีๆกับเขาหรืออ่า
ไม่รู้ว่าชัวร์หรือเปล่า
หรือว่ามีคนมาดีกับเราแต่เราก็ไม่แน่ใจ
โอ้นะ
คือไม่แน่ใจตัวเองแล้วก็ไม่ไม่แน่ใจเขาด้วย
แล้วเขาอะแล้วเขาอะ อ่า
เขาก็ไม่รู้ว่าตกลงคิดยังไงอยู่ อย่างคนเนี้ยคุณหญิงเนี่ย
ต่างคนต่างไม่แน่ใจเออ
อ่าว่าคิดยังไงกันอยู่นะคะแต่อยากจะบอกว่าคนที่เจอตอนนี้
อืม โอไหม
อยากให้ดูให้นานๆ
อ๋อ
ถ้าเป็นคนที่เป็นผู้ชายผอมๆ
ผอมๆ บางๆ อ่ะสลิม
แบบเอ็กเนี่ยแบบเอ็ก
อ่า
แบบเนี้ยยังไง
เอ้ยนี่นี่หุ่นเขาสาวชอบเยอะนะ
ไม่ใช่อย่างเงี้ยดำๆเนี่ย
อ๋ออ๋อหุ่นเข้มเข้มเขาเรียกเข้ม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 
เออ เข้มเข้มอ่า
เออเข้ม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 
เข้มเข้มแต่ว่าไม่อ้วนเนี่ยเข้มเข้มอย่างเงี้ยผอมๆเงี้ยอ่า
อ่าอ่าอ่า โอไหมอ่า
อย่างเงี้ย ถือว่าโอเค
โอ
แต่อยาก้ให้ดูใจกันไปนานๆเพราะคนสมัยเนี้ย
ดูนิสัยใจคอใช่ไหม
อุ้ยขอเมาส์วันก่อนไอ้ที่ดูข่าว
อ๋อใช่ไหม